อ่ะน้องไมค์ครับวันนี้มาทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้างครับพี่
ค่ะวันนี้ก็มาทำกิจกรรมที่วัดมหาบุตรค่ะ ก็คือพวกเราทีมนักแสดงละครนางนาคพลอยพระโขนงค่ะมาทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับค่ะ ก็คือมีกิจกรรมในการแต่งตัวชุดไทยค่ะ แล้วก็มาทำบุญร่วมกัน
เห็นเราจะแต่งตัวกันทุกคนเลยเห็นไหมฮะว่าเราแต่งตัวชุดไทยกันทุกคนเลย
เออ
ใช่แล้ว
นะฮะ
ฮะ
คือเราอ่านไลน์กรุ๊ปกันแล้วนะฮะว่าเราจะแต่งตัวชุดไทยกัน
ใช่
เอ๊ะทำไมเราแต่งมาคนเดียวอะ
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะหนูโดนหลอกอ่ะ
<laughs> ไม่ได้โดนหลอก
เดี๋ยวเขาอยากให้เราเป็นที่รับบทย่านาคแล้วก็มาไหว้ย่านาคในชุดนี้ค่ะ
เขา request มา
ใช่เขา request มา
เอออ่ะก้าวบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างได้เจอแฟนคลับของนางนาควันนี้
อุ๊ยเขามากันเนืองแน่นมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ผมก็แบบแอบคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ย หรือว่า เราดังแล้ววะ
เราก็มีชื่อเสียงมานานแล้วนะ
เราก็แบบดีใจอ่ะแบบเพราะว่าคือตอนแรกผมก็นึกว่าเขาเดินผ่านไปผ่านมา แล้วเขาก็แบบมาทำรายการแวะมาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาตั้งใจกันมาเลยโอ้โหก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆทุกคนฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ที่มาฮะ
อ่ะก้าวมาครับ feedback ตอนนี้ละครเป็นไงบ้างเข้มข้นมาก
มา
โห
feedback ตอนนี้เป็นไงดี
จ้าใช่ก็
ได้ก็ดี
ดี feedback มันดีขึ้นเรื่อยๆเลย
เออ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 
ใช่ใช่ เขาบอกว่าเป็น new high เกือบทุก week เลย
ใช
นะครับผม่ก็ทำให้พวกเราภูมิใจแล้วก็มีกำลังใจมากเลยครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ happy มากๆเลยค่ะอืม
เอามาทางพี่เรื่องกับสายหยุดบ้างฮะ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับตอนนี้ feedback ละครเราชื่นใจมาที่แบบได้ร่วมเล่นเรื่องนี้ด้วย
ก็สนุกครับผมของผมเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่เล่นกับทาง Workpoint เลยฮะแล้วก็ได้มาเจอพี่ๆเพื่อนๆนักแสดงที่สนุกสนานนะครับแล้วก็มีแต่รอยยิ้มนะครับวันนี้ก็ดีใจที่ ละครของเราเนี่ยมีคนติดตามเยอะนะครับแล้วก็มีคนเนี่ยคอยเชียร์คู่เรืองกับสายหยุดด้วยนะครับผมก็อยากจะให้พี่เรืองเนี่ยสมหวังความรักสักทีแต่จะสมหวังหรือเปล่า
อืม
ต้องไปรอดู
อ่ะตอนนี้ฉายาใหม่แล้วว่าเป็นพ่อไมโครเวฟแห่งพระโขนงรู้สึกไงบ้าง
อืม ครับผม
คืออุ่นเหรอ คืออุ่นเหรอ
<laughs>
ยังไงอ่ะ
ชงเขาสิมาชงอะไร มาชงอะไรผมอะ
อ่ะอุ่นเหรอ
ก็มันทำหน้าเบลอใส่ผมก็เนี่ย
ไม่
ไมโครเวฟอะยังไงทำไมต้อง
ไมโครเวฟเป็นยังไงอ่ะ
เราเป็นคนอบอุ่นไง
อ่า
เราเป็นคนที่มีความรักที่บริสุทธิ์นะฮะรักโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน นะครับผมแต่ขอเป็นแฟนได้ปะ
นี่
เอ้ เนี่ย
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยเขินหมดแล้ว
ต้องแบบเนี่ยเราต้องแบบว่านิดนึงอ่ะต้องหยอดอ่ะเราจะบอกเลยนะแบบพี่เรืองเนี่ยเขาเรียกว่าตื้อครองโลก
เฮ้ย
ฉะนั้นเวลาใครที่จะจีบสาวเนี่ยถ้าเกิดว่ารอบแรกเขาไม่ชอบเนี่ยอย่าไปยอม ต้องตื้อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ใจอ่อนเอง
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
ครับ
ยัดอะไร
ยัดความจริงใจของเราเข้าไป
อ่า
เกือบไม่รอด
อ่ะ
เกือบไม่รอดแล้ว
น้องไมค์ครับความเข้มข้นตอนต่อไปจะถึงแล้วเป็นตอนไคลแม็กซ์ของเรื่อง
โหก็สำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะคืนพรุ่งนี้เลยก็คือจะเป็นซีนตอนที่ 13 แล้วค่ะ เป็นซีนที่แม่นาคเนี่ยจะต้องคลอดลูกแล้วก็แท้งแล้วก็ตายค่ะ เป็นซีนยากมากๆเลยค่ะหนูอยากให้ทุกคนติดตามมันยากมาก มันเข้มข้นมากเลยค่ะหนูเหนื่อยมากอยากให้ทุกคนดู
อ่ะย้อนไปที่สายหยุดนิดนึง เป็นไงบ้างเราร่วมเล่นเรื่องนี้แล้วก็แบบ
ค่ะ
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็นักแสดงทุกคนน่ารักมากค่ะ ก็ฝากลุ้นสายหยุดกันต่อด้วยนะคะ
จะสมหวังไหมความรักกับเนี่ย
อย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขาอย่าไปบอก
หลายคนรอลุ้น
ไม่บอก
อ่ะโอเคสุดท้ายน้องก้าวกับไม้ฝาก
ฝากเลย
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับละครนางนาคสะใภ้พระโขนงนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงกลางๆเรื่องแล้วนะครับกำลังพีคเลย
อ่า
แล้วก็จะมีแต่พีคขึ้นขึ้นขึ้นไปสนุก ถ้าดูไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยทางช่อง Workpoint เวลา1 ทุ่มนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงพุธครับผม แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ไหนนะพี่
ก็ Netflix ครับ
โอ้โห
อยากให้ดูกันเยอะๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้คือในกรุงเทพคือมาแรงมาก
ครับ
และที่สำคัญนะครับ อยากให้ พี่ๆน้องๆนะฮะชาวต่างจังหวัดนะครับ หัวเมืองใหญ่ ๆ
ครับ
อยากให้ดูกันจริง ๆ นะครับ เพราะว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากๆเลยนะครับ ผมยังไงฝากไปด้วยนะครับ1 ทุ่มตรงนะครับ จันทร์อังคารพุธ
ครับ
ที่ช่อง Workpoint นะครับ
เย้
เรียบร้อยครับทีมงาน โอเคครับ
จ้า อย่าฝากนานนะ
อ๋อ
เออ
ธนาคารเออฝาก
อาเจ๋ให้แม่หน่อยอาเจ๋ให้หน่อย
ป่าเทพมาเลยนะ
เอาไมค์ออกกันก่อนดีกว่า จะได้ยินเสียงให้